สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกนอยครับผม วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปีหกเจ็ด นะครับผม สำหรับสูตรแยกนอยนะก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม เด่นก็ยังไม่มานะสองงวดเลยทุกคนเด่นก็ยังไม่มานะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหวยฮานอย หลุดก็หลุดแบบนี้เลย หลุดแบบเด่นก็ยังไม่มา อะขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อนะครับผม มาเริ่มจากฮานอยแรกครับผมเป็นฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับให้ห้ากับหก ห้ากับหกนะครับก็จะมีห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าสาม จอหกนะครับผม หกศูนย์ หกเจ็ดแล้วก็หกสามตัวกันก็จะมีห้าสี่ หกสี่ ห้าเก้าครับผม แล้วก็หกสอง ห้าเก้าหกสอง สำหรับตัวฟันก็ ตัวนี้หก หกนะครับผม ตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้น หกศูนย์ หกเจ็ด หกสาม แล้วก็ห้าศูนย์ หวยฮานอยแรกครับผมเฉพาะกิจนะ ก็จบไปแล้วต่อไป ต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับผม พิเศษนะครับวันนี้ให้ห้ากับสาม ห้ากับสาม ก็จะมีห้าแปด ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าเก้า สามแปด สามศูนย์ แล้วก็สามเก้า ตัวกันนะครับก็จะมีห้าหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็สามสอง สำหรับตัวฟันนะครับเป็นเลขสามตัวเน้นก็จะมี สามเก้า สามศูนย์ สามแปด แล้วก็ห้าแปด สามเก้า สามศูนย์ สามแปด ห้าแปดครับผม ฮานอยพิเศษนะครับผมนะก็จบไปแล้ว จบไปแล้วเนาะต่อไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ หวยฮานอยปกติครับผมห้า กับหก ห้ากับหกนะครับก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด หกหนึ่ง หกศูนย์ แล้วก็หกเจ็ด ตัวกันนะครับก็จะมีห้าแปด หกแปด ห้าสี่ แล้วก็ <coughs> แล้วก็หกเก้าครับผม คงคงไม่มาตัวเดิมนะ คงไม่ออกมาหกสี่ตัวเดิมนะ ฟันหกนะครับก็จะมีหกหนึ่ง หกศูนย์ หกเจ็ด ห้าหนึ่ง จะมาตัวเดิมไหมเนี่ย หกเก้า เอาหกสี่ไหม คงไม่มาตัวเดิมเอาหกเก้านี่แหละ ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ครับผม วี ไอ พี ก็สามกับห้า สามกับห้านะครับมี มีสามแปด สามเก้า สามสอง ห้าแปดห้าเก้า แล้วก็ห้าสอง ตัวกันนะครับสามหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามเจ็ดนะ แล้วก็สามสี่ สามเจ็ดสามสี่ ตัวฟันนะครับเป็นเลขสามตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผมสามแปดสามเก้าสามสองแล้วก็ห้าแปด นะสูตรแยกหน่อยวันนี้ขอให้มาครับผม ขอให้มีมานะ ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวเลขสามตัวเลขขนาดสามตัวเลขนะสองงวดนะให้สามตัวเลขเลยนะก็ยังไม่มานะ ไม่มาซักตัวเลยทุกคนจริงๆนะ สามตัวเลขก็ยังไม่มาอ่ะวันนี้ก็จะมีเลขสาม เลขห้าแล้วก็เลขสี่ สามห้าหน่อยสามสี่ห้า ขอให้มีขอให้มา สามสี่ห้า นะขอให้มีขอให้มาครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ